สวัสดีค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Poco เอฟ สาม นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Poco เอฟ สาม ตัวนี้นะคะ มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ นี่ บวมจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ ปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมาเลย และทีนี้มันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวนี้นะคะ อ่ะ มันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ ขนาดปกติเนี่ยมันจะต้องเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกนะคะ แล้วทีนี้แบตเตอรี่บวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่น แบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ แบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปจะอยู่ในตัวเครื่องแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ สภาพมันเสื่อมนะคะ เซลล์ข้างในมันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เปลี่ยนไปก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เวลาชาร์จก็จะขึ้นชาร์จด่วนนะคะ นี่นะคะ นี่ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ จะขึ้นสายฟ้าสองอัน อันนี้เป็นชาร์จด่วนนะคะ เรียบร้อยประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Poco เอฟ สาม นะคะ ใครสนใจเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ